สวัสดีจ้า สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆชาวพระเครื่องทุกคนนะคะ วันนี้แม่บ้านขายพระนะคะพี่จ๋าวันนี้แม่บ้านค่ะพี่พบกันกับ EP 928 กันแล้วนะคะ ฝากพี่ๆค่ะที่เข้ามารับชมกันแล้วกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันให้แม่บ้านด้วยค่ะ ช่องทางสำหรับการติดต่อนะคะพี่ 084-915-8065 ส่งฟรีมีปลายทางค่ะ ถูกใจสนใจสามารถต่อสายทักไลน์ค่ะพี่เพิ่มเพื่อนโดยหมายเลขโทรศัพท์นะคะพี่จ๋าแอดไลน์กันเข้ามาขอรูปถ่ายเพิ่มเติมได้ค่ะ สะดวกปลายทางค่ะพี่โทรกันเข้ามาค่ะทิ้งที่อยู่ไว้เดี๋ยวแม่บ้านจัดส่งพัสดุให้ค่ะ วันนี้ก็เป็น EP 928 ค่ะพี่จ๋ามีพระมาให้พี่ๆได้รับชมกัน 1 ชุดนะคะพี่จ๋าหมายเลขที่ 1 เป็นพระสมเด็จค่ะพี่สมเด็จเก่าหมายเลขที่ 1 นะคะพี่จ๋าได้มาแบบนี้เลยค่ะ เนื้อแบบเก่านะคะพี่จ๋าเป็นพระสมเด็จค่ะ สมเด็จเก่าหมายเลข 1 ค่ะ แบ่งปันนะคะพี่จ๋าหมายเลขที่ 1 ค่ะ แบ่งปันอยู่ที่600 บาทค่ะ หมายเลขที่ 2 เป็นวัดเกตชัยโยเนื้อเก่าสวยค่ะพี่สมเด็จเก่าหมายเลข 2 แตกลายงาเนื้อเก่าสวยค่ะพี่ แบ่งปันค่ะพี่จ๋าหมายเลข 2 แบ่งปันอยู่ที่เบอร์ 2 600 บาทค่ะ หมายเลขที่ 3 เป็นสมเด็จพร้อมการเลี่ยมหลังอุนะคะพี่จ๋าสมเด็จเก่าหลังอุค่ะพี่ มาในเลี่ยมเนื้อเก่าสวยค่ะ ไม่ชัดเจนกราบขอโทษขออภัยพี่ FC นะคะพี่จ๋า ยังไงติดต่อกันเข้ามาขอรูปถ่ายเพิ่มเติมได้ค่ะ สมเด็จเก่านะคะพี่จ๋าเป็นสมเด็จหลังอุพร้อมการเลี่ยมค่ะ แบ่งปันพี่ FC อยู่600 บาทนะคะพี่จ๋าหมายเลขที่ 4 เป็นเหรียญหล่อหลวงพ่อสวงค่ะพี่พ่อสวงวัดชีปะขาวนะคะพี่จ๋าเป็นเหรียญหล่อมาในเลี่ยมค่ะเป็นการเลี่ยมใช้งานนะคะพี่จ๋า เขาเลี่ยมใช้งานค่ะพี่ เหรียญหล่อหลวงพ่อสวงนะคะพี่ แบ่งปันค่ะพี่จ๋าหมายเลขที่4แบ่งปันอยู่ที่600บาทค่ะหมายเลข5เป็นชินราชหลวงปู่เผือกนะคะพี่จ๋าปู่เผือกวัดกิ่งแก้วนะคะพี่เป็นชินราชเนื้อทองผสมค่ะ เก่าสวยนะคะพี่จ๋า ชินราชหมายเลขที่5ค่ะพี่ แบ่งปันพี่ FC อยู่ที่600บาทค่ะหมายเลขที่6เป็นเหรียญหลวงพ่อคงค่ะพี่จ๋าพ่อคงวัดบางกระพร้อมนะคะพี่ เหรียญหลวงพ่อคงวัดบางกระพร้อมหมายเลขที่6ค่ะ เก่าสวยค่ะพี่จ๋า2486นะคะพี่จ๋าเหรียญป่าตาลหลวงพ่อคงวัดบางกระพร้อมค่ะ หมายเลข6แบ่งปันอยู่ที่700บาทค่ะหมายเลขที่7เป็นเหรียญหลวงปู่ทิมค่ะพี่จ๋า ปู่ทิมหน้าสีทองนะคะพี่ปี18ค่ะด้านหลังมีร่องรอยการตอกโค้ดค่ะพี่ เหรียญหลวงปู่ทิมวัดละหารไร่นะคะพี่ เก่าสวยค่ะพี่จ๋า ด้านหลังมีตอกโค้ดค่ะพี่ปู่ทิมปี18นะคะพี่จ๋าเป็นด้านหลังเขียนว่าไตรมาสหมายเลขที่7ค่ะแบ่งปันอยู่ที่700บาทค่ะหมายเลข8เป็นปลัดขิกหลวงปู่ทิมค่ะพี่จ๋า นี่ค่ะมีตรงโค้ดศาลานะคะพี่จ๋าปลัดขิกไม้แกะนะคะพี่หลวงปู่ทิมค่ะ ไม้แกะเก่าๆมีเชือกร้อยมาแบบนี้ค่ะพี่ ตรงนี้มีโค้ดศาลา3จุดค่ะ นี่ค่ะ ปู่ทิมนะคะพี่จ๋าวัดขนาดความยาวนะคะพี่ที่3นิ้วค่ะพี่จ๋าปลัดขิกหลวงปู่ทิม3นิ้วค่ะ อันนี้เป็นความกว้าง ตรงนี้นะคะพี่จ๋าเกือบนิ้วหนึ่งนะคะพี่หมายเลข8ค่ะพี่จ๋าแบ่งปันอยู่ที่600บาทค่ะหมายเลข9เป็นเหรียญเจ้าคุณนอค่ะพี่จ๋า เหรียญสี่เหลี่ยมแบบนี้เลยค่ะพี่จ๋าเป็นเหรียญเจ้าคุณนอนะคะพี่ หมายเลข9นะคะพี่จ๋า แบ่งปันค่ะพี่ด้านหลังมียันมาแบบนี้ค่ะหมายเลขที่9แบ่งปันที่800บาทเหรียญเจ้าคุณนอค่ะหมายเลข10นะคะพี่จ๋าเป็นหยกแกะมาในเลี่ยมแบบนี้ค่ะพี่จ๋าเลี่ยมใช้งานนะคะพี่หยกแกะนะคะพี่จ๋านี่ค่ะหยกแกะรูปพระพุทธนะคะพี่ ไม่แน่ใจว่าเป็นของที่ไหนนะคะพี่จ๋า เก่าสวยเลยนะคะพี่จ๋าหยกแกะหมายเลขที่10ค่ะวัดขนาดเทียบกับตังเหรียญ1บาทประมาณนี้เลยค่ะพี่จ๋าแบ่งปันพี่ๆที่500บาทนะคะพี่หมายเลข11เป็นเหรียญหลวงพ่อจินค่ะพี่จ๋าพ่อจินจินจินไม่เอกจินนะพี่นะ ผิดพลาดประการใดกราบขอโทษขออภัยค่ะพี่วัดวังยาวบนปี2490หลวงพ่อจินค่ะ เหรียญหลวงพ่อจินวัด วังยาวบนนะคะพี่ พี่ๆที่ถูกใจสนใจสามารถต่อสายทักไลน์นะคะพี่จ๋าแจ้งหมายเลขกันเข้ามาค่ะ2490พศลึกนะคะพี่ หลวงพ่อจินค่ะ แบ่งปันพี่ FC หมายเลข11 700บาทค่ะ12เป็นเหรียญหลวงพ่อคล้ายปี05ค่ะพี่จ๋าพอท่านคล้ายปี05หมายเลข12นะคะพี่ พ่อท่านคล้ายนะคะพี่จ๋า ปี 2505 ค่ะ หมายเลขที่ 12 ค่ะพี่จ๋าแบ่งปันพี่ FC นะคะพี่พ่อท่านคล้าย 700 บาทค่ะ 13 เป็นพระนางพญาค่ะพี่จ๋า นางพญาหมายเลข 13 ค่ะ หมายเลข 13 นะคะพี่จ๋าพระนางพญาเก่าสวยแบ่งปัน 600 บาทค่ะ 14 เป็นเหรียญเปิดโลกหลวงปู่ทวดปี 32 ค่ะพี่จ๋าปู่ทวดเปิดโลกปี 32 ค่ะพี่หลวงปู่ทวดปู่ดูปลุกเสกนะคะพี่จ๋า หมายเลข 14 ค่ะ แบ่งปันค่ะพี่จ๋า14 แบ่งปัน 700 บาทค่ะ 15 เป็นเหรียญหลวงปู่ทวดปี 08 ค่ะพี่จ๋าสภาพใช้นะคะพี่ปู่ทวดหลังพระอาจารย์ทิมปี 08 หมายเลข 15 ค่ะ หมายเลข 15 นะคะพี่จ๋าเนื้อมาแบบเก่าสวยค่ะ สภาพผ่านการใช้งานนะคะพี่ หลังเป็นพระอาจารย์ทิมค่ะ หมายเลข 15 แบ่งปันอยู่ที่15 700 บาทค่ะ 16 เป็นหลวงปู่ทวดเนื้อว่านนะคะพี่จ๋าเนื้อว่านหมายเลข 16 เก่าสวยค่ะ หมายเลขที่16ค่ะพี่จ๋าปู่ทวดเนื้อว่านนะคะพี่แบ่งปันอยู่ที่600บาทค่ะหมายเลข16นะคะพี่17เป็นเหรียญ หลวงพ่อโสธรค่ะพี่จ๋า เหรียญหลวงพ่อโสธรปี09ค่ะพี่ เก่าสวยค่ะพี่จ๋า เหรียญหลวงพ่อโสธรปี09ค่ะ โสธรเมืองฉะเชิงเทรานะคะพี่ แบ่งปันพี่ FC ค่ะหมายเลข17นะคะพี่จ๋า17แบ่งปัน800บาทค่ะ18เป็นเหรียญหลวงพ่อคงวัดบางกระพร้อมนะคะพี่ พ่อคง2484ค่ะพี่จ๋าหลวงพ่อคงสภาพผ่านการใช้งานค่ะ เหรียญเก่าหูเชื่อมสภาพใช้ค่ะพี่จ๋า หลวงพ่อคงวัดบางกระพร้อมค่ะ เก่าสวยค่ะพี่จ๋า แบ่งปันค่ะพี่หมายเลข18ค่ะ แบ่งปันพี่ FC ที่700บาทนะคะพี่จ๋า19เป็นพระเนื้อดินหลวงพ่อปานมาในเลี่ยมค่ะพี่ พ่อปานเนื้อดินพร้อมการเลี่ยมนะคะพี่ สักครู่นะคะแม่บ้านเอาออกไม่ได้ค่ะ นี่ค่ะพี่พ่อปานพิมพ์ขี่ไก่หางพวงอุดผงเก่าๆค่ะพี่จ๋ามาในเลี่ยมนะคะพี่ พระเนื้อดินหลวงพ่อปานค่ะ หลวงพ่อปานพร้อมการเลี่ยมนะคะพี่ อุดผงด้านบนมาแบบเก่าสวยเลยค่ะ พ่อปานเนื้อดินนะคะพี่จ๋าแบ่งปันให้พี่ FC ที่600บาทค่ะ เก่าสวยนะคะพี่หมายเลขที่20ค่ะเป็นนาคปรกหลวงพ่อใจวัดเสด็จนะคะพี่ พระนาคปกค่ะพี่จ๋าหลวงพ่อใจวัดเสด็จค่ะ เป็นเนื้อไม่กระพัดนะคะพี่ มีรอยลานนะคะพี่จ๋าต้องแจ้งก่อนด้านบนมีรอยลานค่ะ ด้านหลังมีลายยันค่ะพี่นี่ค่ะ รอยลานตรงนี้มาหาด้านหน้าประมาณนี้นะคะพี่อ่ะต้องแจ้งก่อนว่าได้มาแบบนี้นะคะพี่จ๋านาคปรกหลวงพ่อใจวัดเสด็จแบ่งปัน600 บาทค่ะหมายเลข20ค่ะ21เป็นเหรียญจอบใหญ่หลวงพ่อเงินค่ะ พ่อเงินพิมพ์จอบใหญ่หมายเลข21ค่ะ เก่าสวยค่ะพี่ แบ่งปันนะคะพี่จ๋าหมายเลข21ค่ะแบ่งปันพี่ FC เลยค่ะพี่จ๋า600 บาทค่ะ22เป็นเหรียญครูบาศรีวิชัยค่ะพี่จ๋า ครูบาเจ้าศรีวิชัยหูเชื่อมเนื้อฝาบาทนะคะพี่ เหรียญครูบาเจ้าศรีวิชัย2482ค่ะ เก่าสวยค่ะ แบ่งปันค่ะพี่จ๋าหมายเลข22ครูบาเจ้าศรีวิชัยแบ่งปัน600 บาทค่ะ23เป็นพระคงลำพูนค่ะพี่จ๋าพระคงเนื้อดินนะคะพี่ หมายเลข23ค่ะ เก่าสวยค่ะพี่จ๋า พระคงแบ่งปันพี่ FC นะคะพี่600 บาทค่ะหมายเลข24เป็นเหรียญ90 ปีหลวงพ่อพรหมค่ะพ่อพรหมวัดช่องแคนะคะพี่จ๋าเหรียญ90 ปีหลวงพ่อพรหมค่ะ หมายเลขที่24หลวงพ่อพรหมวัดช่องแคค่ะพี่จ๋า แบ่งปันค่ะพี่หมายเลข24แบ่งปันอยู่ที่700บาทค่ะ25เป็นเหรียญหลวงพ่อกวยวัดโคสิตารามค่ะพี่จ๋าพ่อกลวยพร้อมการเลี่ยมนะคะพี่ เลี่ยมไว้นะคะพี่จ๋าเป็นเหรียญพร้อมเลี่ยมหลวงพ่อกวยค่ะ เก่าสวยเลยค่ะพี่จ๋า แบ่งปันค่ะพี่ หมายเลข25แบ่งปัน800บาทนะคะพี่จ๋าพลิกไม่ทันหันไวกราบขอโทษขออภัยค่ะพี่รบกวนโทรหรือทักไลน์กันเข้ามาได้เลยนะคะพี่หมายเลข26ค่ะพี่จ๋าเป็นเหรียญหลวงพ่อกวยค่ะปี2515พร้อมการเลี่ยมค่ะพี่ หลวงพ่อกวยมาในเลี่ยมนะคะพี่จ๋า พร้อมเลี่ยมปี2515ค่ะ แบ่งปันค่ะพี่จ๋า หมายเลข26แบ่งปัน700บาทค่ะ27เป็นเสมาปู่ทิมปี18ค่ะพี่จ๋าเหรียญเสมาหลวงปู่ทิมปี2518ค่ะ ปู่ทิมวัดละหารไร่นะคะพี่จ๋าเป็นเหรียญปี18เก่าสวยค่ะ หมายเลขที่27นะคะพี่ แบ่งปันค่ะพี่จ๋าหมายเลข27แบ่งปันอยู่ที่800บาทค่ะ28เป็นชินราชหลวงพ่อเงินวัดดอนยายหอมค่ะพี่จ๋า เนื้อเก่านะคะพี่ ชินราชหมายเลข28ค่ะ แบ่งปันนะคะพี่จ๋าหลวงพ่อเงินวัดดอนยายหอมค่ะพี่แบ่งปันที่600บาทค่ะ29เป็นเหรียญหลวงพ่อคูณรุ่นสร้างบารมีปี19ค่ะ หลวงพ่อคูณนะคะพี่จ๋าพ่อคูณปริสุทโธค่ะพี่ หมายเลข29ค่ะพี่จ๋า รุ่นสร้างบารมีนะคะพี่ปี2519ค่ะ มีร่องรอยกันจานค่ะพี่ แบ่งปันพี่ FC ค่ะพี่หมายเลข30แบ่งปัน800บาทค่ะ31เป็นเหรียญหลวงพ่อจงวัดหน้าต่างนอก2485ค่ะพี่ หลวงพ่อจงวัดหน้าต่างนอกนะคะพี่ แบ่งปันนะคะพี่จ๋าหมายเลข30ค่ะพ่อจง700บาทค่ะ31เป็นจตุคามหลักเมืองปี05ค่ะพี่รุ่นทรัพย์เมืองฟูหลักเมือง05เคลือบนะคะพี่จ๋า เขาเขียนมาแบบนี้เลยค่ะพี่พร้อมการเลี่ยมนะคะพี่ จตุคาม หลักเมืองปี05ค่ะ มีเคลือบสีฟ้าๆมาแบบนี้เลยค่ะพี่ นี่ค่ะข้างหลังชัดสวยเลยค่ะพี่เป็นปี50ค่ะ ซับเฟื่องฟูค่ะพี่นี่ค่ะ หลักเมือง50นะคะพี่แบ่งปันให้พี่ FC ค่ะจตุคามแบ่งปัน600บาทหมายเลข31ค่ะ32ค่ะพี่จ๋าได้มาแบบนี้นะคะพี่เขียนว่ากรรมการรุ่นพังพระการ50ไม้ตะเคียนค่ะ นี่ค่ะ อันนี้เหมือนจะผ่านการใช้งานนะพี่นะเลี่ยมเขาลายๆค่ะพี่ จตุคามปี50นะคะพี่ นี่ค่ะด้านหลัง ผ่านการใช้งานมองไม่ค่อยชัดยังไงกราบขอโทษขออภัยนะคะพี่จ๋า พี่ๆที่ถูกใจสนใจสามารถต่อสายทักไลน์แจ้งหมายเลขกันเข้ามาค่ะ แบ่งปันค่ะพี่จ๋า600 บาทหมายเลข 32 ค่ะ วันนี้ก็ฝากพี่ๆนะคะ ที่เข้ามารับชมกันแล้วกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันให้แม่บ้านด้วยค่ะ ช่องทางสำหรับการติดต่อนะคะพี่ 0849158065 ส่งฟรีมีปลายทางค่ะ ถูกใจสนใจติดต่อกันเข้ามาได้เลยนะคะพี่ วันนี้ก็ขอจบคลิป EP 928 ไว้เพียงเท่านี้ สวัสดีจ้า